ซึ่งรัฐบาลเองนะครับได้ออกมาชี้แจงว่าโครงสร้างไฟฟ้าจากปี 2555 นี้นะครับจนถึงปัจจุบันหาแนวทางแก้ไขพี่น้องประชาชนอยู่พร้อมวางแผนการสำรองไฟฟ้าด้วยครับ นายอนุชาบุรพชัยศรีครับรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองปฏิบัติหน้าที่โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้ให้ข้อมูลถึงโครงสร้างค่าไฟฟ้าจากปี 55 จนถึงปัจจุบันได้ปรับโครงสร้างค่าไฟฟ้าเพื่อลดภาระของประชาชนโดยลดค่าไฟฟ้าฐานลงเป็น 3.73 บาท 75 สตางค์ครับต่อหน่วยและคงค่าไฟฟ้าฐานในอัตราดังกล่าวมาจนถึงปัจจุบันโดยปรับลดวงเงินทุนลงทุนครับจากรายได้ของการไฟฟ้าทั้ง 3 หน่วยงานก็จะมีการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยการไฟฟ้านครหลวงการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค 3 ส่วนนี้ครับเขาก็จะกระจายเป็นอยู่ทั่วทั้งประเทศ
ครับ
การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยจะอยู่ในบริเวณแม่เมาะนะครับอยู่ตามเขื่อนต่างๆการไฟฟ้านครหลวงก็อยู่ในปริมณฑลและกรุงเทพมหานคร
ครับผม อืม
ส่วนไฟฟ้าฝ่ายภูมิภาคก็จะกระจายไปตามภูมิภาคเหนือใต้ออกตกนะฮะทยอยปรับลดค่าไฟฟ้าแปรผันนะครับผันแปร FT ต่ำกว่า 0 บาทต่อหน่วยตั้งแต่ปี 59 ถึง 64 ความหมายก็คือว่า 0 บาทไม่ได้เก็บเลยนะฮะซึ่งการลดค่า
ครับ
FT ต่ำกว่า 0 ในช่วงเวลาดังกล่าวอาศัยแหล่งเงินจากการบริหารค่า FT และเงินของทั้ง 3 การไฟฟ้าที่ผมเรียนให้ทราบขณะนั้นยังมีวงเงินคงเหลืออยู่แต่ปัจจุบันเงินคงเหลือได้หมดลงแล้วเอาละครับต้องทำยังไง
ครับ
เนื่องจากนำไปอุดหนุนค่าไฟให้กับพี่น้องประชาชนในช่วงโควิดนั่นเองเพื่อลดภาระค่าใช้จ่ายประชาชนอย่างต่อเนื่องครับ
ใช่แล้วครับคุณผู้ชมครับนอกจากนี้เนี่ยรัฐบาลก็เร่งเพิ่มการจัดหาและก็รับซื้อไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียนอย่างต่อเนื่องนะครับภายใต้โครงการต่างๆสำหรับภาคประชาชนประเภทบ้านอยู่อาศัยเนี่ยในปี 2562 ถึง 2565 นะครับและก็โครงการรับซื้อไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียนกลุ่มไม่มีต้นทุนเชื้อเพลิงเพื่อที่จะเป็นการเพิ่มความมั่นคงด้านพลังงานระหว่างปี 2565 ถึง 2573 ทั้งนี้ในช่วงปลายปี 2564 ถึงปัจจุบันครับเกิดวิกฤตพลังงานจากสงครามรัสเซียยูเครนก็ทำให้ราคาพลังงานที่ใช้เป็นเชื้อเพลิงในการผลิตไฟฟ้าได้เพิ่มสูงกว่าช่วงเวลาปกติส่งผลให้ค่าไฟในส่วนของค่าเชื้อเพลิงเพิ่มขึ้นนะครับสะท้อนในค่าของ FT ซึ่งเป็นปัจจัยที่อยู่เหนือความควบคุมของรัฐบาลตอนนี้ก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับแล้วก็ตระหนักถึงความเดือดร้อนของประชาชนจึงกำหนดมาตรการบรรเทาผลกระทบต่อประชาชนและก็ภาคธุรกิจมาโดยขณะนี้ครับอยู่ระหว่างการพิจารณามาตรการช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนเรื่องค่าไฟฟ้าในขั้นตอนต่อไปนั่น